สวัสดีครับผม ผมแล้ว NaElf ครับ มื้อนี้สิมาต้มปลาครับ สู่กิน ข้าวแลง ยังบ่ได้กินข้าวแลงอยู่ กลับมาจากแล่นรถเนาะ ก็ได้แฟนซื้อปลาหมอมาให้ หรือปลาเข็งบ้านเฮานั่นแหละครับผม ก็นี่ก็สิลองมาเฮ็ดกินเบิ่ง เอาไปต้มกันเลยครับผม จากนั้นเฮาก็ใส่ปลาเลยเนาะครับ นี่เปิดฝาหม้อ นี่ปลา มื้อนี้ก็ต้มปลาเข็งครับ ใส่ลงไปเลย โอ้โห ตัวเดียวก็พอแล้วมั้งนี่ เนาะ ต้มตัวเดียว เอาสองตัวก็ได้ครับ นี่ โอ้ย เต็มหม้อเลยครับ น้ำเดือดเด้อครับ คันนั้นมันสิคาวก็ต้องคนครับ เหลืองห้อยๆ พู้นแหล้วครับ โอ้ คักคักคัก ใส่ผงชูรสลงไปครับ หลายๆ แดมจังนัว นี่ ผงชูรส ผมสิใส่ปลาแดก ผงชูรสนะครับ ผมบ่ใส่หยังทั้งนั้นนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือครับ เกลือแล้วค่อยมาผสมใส่ทีหลังก็ได้ ย่านมันเค็มเนาะ นี่ มีน้ำปลาแดกพร้อมนะ ปลาแดก ปลาแดก ใส่ขาดบ่ได้เด้ปลาแดก บ่หลายครับ ใส่หลายหลายก็ย่านมันอันนั้น มันสิเหม็นเนาะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับผม ปิดฝาหม้อไว้ นี่ โอ้ย สองตัว ปลาแม่ไข่ครับ นี่ เบิ่งไข่มันครับ ปลาเข็งไข่ นี่ อุ้ย นี่ครับ ไข่ปลาเข็งครับนี่ เดี๋ยวสิ ตอนกินสิแกะให้เบิ่งเนาะ เอาปิดเลยครับ ปิดฝาหม้อไว้ เปิดเบิ่งครับ เฮ้ย ครับ จะอ่อน สุดยอดขนาดครับ นี่ ใส่พริกโดดครับ เดี๋ยวเอาขึ้นแล้วครับผม นี่ ใส่ลูกโดดเผื่ออยากกินเนาะ โอ้ย สุดยอดขนาดเลยวะ หอมห่วยๆ เลยครับ แจ๋ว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  นะ เปิดเบิ่งครับ สุกแล้ว โอ้ โอ้ย ตากินขนาดครับ ตัวบักใหญ่เลย คุณนะ ปลา โอ้ย สุดยอดขนาดเลยครับผม ใหญ่คักใหญ่แน่ คุณนะ โอ้ ซิมเบิ่งครับ โอ้ย เดี๋ยวซิมเบิ่ง สุดยอด แจ๋วขนาด เปิดเบิ้งนุครับอันนี้โอ้ย เสียงพอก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 เลยวะ อันนี้ก็เอาหัวหอมลงครับ ซอยลงเลย นี่ วะ เข่าท่าขนาดครับ เบิ่งนุครับอันนี้ ซิมเบิ่ง โอ้ย ใส่ช้อนใหญ่เลย สุดยอดครับพี่น้องอ่ะครับอันนี้เราก็มา ก้อย แจ่วเนาะ นี่ เอาลงเลยครับ โอ้เผ็ดเนาะ เอาหลายๆบ่ นี่ครับเทลงเลยครับ นี่ ใส่นี่น้ำ แจ่วขนาดนี่ เอาน้ำต้มนี่ละใส่ ผมเฮ็ดสูตรผมครับ น้ำต้มเลยครับใส่แวบบ่ข้าว ต้องใส่น้ำปลามันเข้มใส่น้ำปลา นี่ โอเค ว้า ปลาเนี่ยกินกับลาบก้อยเอาโลดฮะนี่ซุกเล็กเอาโลด นี่กินกับแจ่วนี่แหละครับผม มาลงมือกินกันเลยครับคุณนะโอ้ยเนาะครับผมคุณนะครับผม สุดยอดนี่ ต้มปลาเข็งครับ แจ่ว มา ลงมือเลยครับ แจ่ม แซ่บไปฮะ เป็นไงเนาะมึงว่า พอดีอยู่ อยากจืดน้ำปลาให้น้อย <coughs> ไปเอาน้ำปลาก่อนครับ น้ำ <coughs> ปลามาแล้วครับ อยากจืดใส่น้ำปลาลงไป คือบ่หัน เบิ้ง มา ตาดีอยู่บ่หันนี่ โอ้ยเบิ่งเนาะปล่อยเลยครับ นี่ เบิ้งเขาครับ แซ่บบ่ บ่แซ่บจับทิ่มลงตารางเลยครับ ต้มอย่างดี เบิ่งก่อน นะเขาท่าเลยว่ะ สุดยอดครับ พริกขั่ว แซ่บ มา ลงมือลงมือลงมือ หิวแล้วสักโมงเลยโบ้นี่ เกือบทุ่มว่ะ ครับ แซ่บขนาดเลยนี่ แซ่บแซ่บ จ้ำแจ่วเป๊ะๆเนาะ ปลาแม่ไข่ครับ ปลาเข็งไข่ ไข่มันเนี่ยแตกเนาะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งไข่มันครับ สุดยอดครับ ปลาเข็งไข่ ใหญ่คักใหญ่แน่ เห็นบ่ นี่ ปลาเข็งไข่ครับ โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่นี่ครับผม ว้าย แกะกินครับ บ่ได้ นี่ ค่อยๆ ว้า มัน หวาน ใส่มืออย่างเดียว ปลาเข็งไข่ แซ่บ ปลามันคักครับเนาะ ปลาเข็งไข่นะ จ้ำถั่วแจ่ว มันบ่มีผักก็บ่มีปัญหาครับ แซ่บขนาด ระวังก้างเด้อครับ ก้างหลากหลายของมัน นี่ครับ อ่ะ แซ่บขนาดนี้ เอา กิน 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 อ้าว โอ้ แซ่บไปสิ ไข่ปลาเข็ง ไข่ก็ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ โสดโกโก้ ไข่ สุดท้าย สุดท้าย ไข่มันสุดท้าย สุดท้ายครับ ไข่ นี่ สุดยอด แซ่บดี จ้ำแจ่ว ฮะ ไข่ ครับผม ครับเนาะ อ่ะ พริกทางนี้ โอ้ย กระโตเนื้อมันคือหลายครับพี่น้อง นะ นี่ครับ เนื้อจะอ่อนจะสุดยอด หยัดแป้ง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 เนี่ยอ๋อ นี่ครับ สุดยอดขนาดครับ โอ้เฮ็ดได้ใจขนาด ปลาเข็งไข่สองตัว อ้วนบ่อ้วนย่ำไหนก็อ้วนย่ำนี่แหละ อ่อนกินเข่าเกือบเข่าครึ่งโลเนาะ25 บาท สิเบิดเลย <laughs> เฮ็ดกินเองมันแซ่บเด้กินเอง <laughs> กะนี่ก็อิ่มแล้วเนาะ กะพอแค่นี้ก่อนนะครับผม อิ่มพอดี คันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่เด้อครับผม กะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม สุดยอดแซ่บ